เมื่อวานซืนผมไปซื้อกาแฟที่ร้านประจำแถวยาวเหยียดเลยครับ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อลายเดียวกับเพื่อนสนิทผมเป๊ะ หันหลังให้อยู่ ผมเลยตบไหล่ เฮ้ย แกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่เพื่อนผม เธอหันมาทำหน้าเหวอมาก ผมนี่หน้าเจื่อน รีบขอโทษ เออ ขอโทษครับ ผมนึกว่าเพื่อน เธอหัวเราะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเธอก็ถามชื่อผม ผมก็บอกไป แล้วเธอก็บอกชื่อเธอ ชื่อเดียวกันกับหมาที่บ้านผมเลย ผมหลุดขำ เธอขำตาม เราคุยกันถูกคอมาก จนลืมไปเลยว่าต้องซื้อกาแฟ สุดท้ายเราแลกเบอร์กัน แล้วก็ไปกินข้าวเย็นด้วยกัน สรุปคือผมไม่ได้เพื่อนใหม่ แต่ได้แฟนใหม่เฉยเลย ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าการทักคนผิดจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนขนาดนี้ ตอนนี้ผมตั้งชื่อเล่นให้เธอว่า น้องหมา เพราะมันน่ารักดี ว่าแต่เพื่อนผมจะว่ายังไงเนี่ย ที่ผมแย่งเสื้อลายโปรดมาใส่เดทเนี่ย